งัวบ้านเจ้าเป็นคืองัวบ้านนี้บ่ งัวประเทศอังกฤษเห็นคนแล่นมาหาบ่มีย้านคนจักดี้เลยพี่น้อง
หลังจากกลับมาแต่ฮันนีมูนพี่น้องกลับมาเฮ็ดเวียกคือเก่าตอนนี้เป็นเวลาสิบสองโมงเที่ยงพี่น้องแต่จะเบิ่งบรรยากาศทางหลังข่อยครึ้มหมอกหมอกลงแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องอันนี้ละแม่นร้อยสหาตัวในกลุ่มนี่ในล็อกล็อกนี่บรรยากาศพี่น้องมั่วขนาดเลยน้ำหมอกลงพุ่นเอ๊ะ How are you everyone? Are you okay? Do you miss me? พี่น้อง อันนี้แหละแม่นสายพันธุ์ซีวิกพอเฮามาเลาะมาเลาะสิก็ต้องได้นับนะพี่น้องนับว่ามันจักโตแล้วก็สังเกตอาการมันไปนำมันแข็งแรงบ่มันเจ็บแข้งเจ็บขาบ่สิติดตามอาการมันไปนำพี่น้องเพราะว่าแกะแต่ละโตเนาะบางโตมันก็แข็งแรงบางโตมันก็อ่อนแอสิเฮาต้องติดตามอาการมันไปนำหลังจากเฮาฮู้อาการมันเป็นแนวใดแนวใดสิเฮาก็ต้องให้ยามันหรือบ่ซั่นก็เก็บตัวอย่างไปสัตวแพทย์เขาจะกวดผลงานมันพี่น้องโอ้ยจังแม่นศาสตร์หาเวียกให้เฮ็ดอีหลีแต่ละมื้อบ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเวลามาเลาะเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นเพิ่นพังกำแพงบ่บ่พังกำแพงมันก็พากันโตนหัวลิ้นคักหลายพวกนี่นี่คือพวกหัวโจพังกำแพงโดยเฉพาะเฒ่าโบโบข่อยทีมงานสามตัวเพิ่นนี่หัวโจแห้งโบโบแอดเวิร์ดเจคอบพวกนี้พวก leader พวกผ้ามูพังกำแพงในคอกนี่มีงัวเก่าตัวพี่น้องไม่แต่ตัวเทิกล้วนๆเลยมันบ่มีเวียกมันก็พังกำแพงลิ้นเอ๊ะพอเฮามาปั๊บพี่น้องมันก็มายืนเบิ่งหน้าเฮาได้เพราะว่าหยังพวกนี้นะข่อยเกลือมันแต่น้อยแล้วมันจื้อหน้าข่อย Hello Bobo How are you? How are you? Do you miss me? Huh? Do you miss me? Are you okay? You miss me or not? I go for honeymoon. I don't see you for day. I hope you enjoy yourself. I miss you so much. Okay, see you later. See you tomorrow. Bye bye Bobo. Bye bye Ashwash. Bye bye Jacob. พากันย่างไปพุ่นพี่น้องช่วงนี้มันพากันกินเอ้าหัวนี่เจ็บขาพี่น้องตอนในสังเกตเบิ่งอาการนำกลับไปบอกพ่อแฟนแล้วมาเอายายังมาใส่ให้มันพี่น้องสังเกตเบิ่งอาการส่วนร้ายเนาะข้อยก็จะบ่ได้เข้าไปเบิ่งไกลๆมันดอกพี่น้องแต่ข้อยใส่กล้องเท่าอันกล้องโทรศัพท์ข้อยนี่แหละซูมซูมเข้าไปแล้วไปเบิ่งอาการมันเวลามันย่างมันหยังสินะก็สังเกตอาการมันไปนำ เห็นเจ็บขาอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง พากันแล่นเลาะแล่นดินนี่พี่น้อง แม้กระทั่งว่าอากาศบ่ดีมันก็มีความสุขด้วยพี่แก้วล็อกที่ต้องมาเบิ่งเพิ่นพี่น้อง Hello everyone, how are you? ล็อกนี่มีสิบสามตัว ขามฝากไปล็อกนั่นนะมีเจ็ดตัว มันก็พากันมานอน ล็อกหนึ่งใส่บ่ได้หลายพี่น้อง หญ้าเขียวขนาดพี่น้องเขียวปานนี้ก็ยังตอนนั้นเพิ่มหญ้าแห้งให้มัน เพื่อกันเจ็บท้องพี่น้อง หญ้าแห้งกับหญ้าเขียวปนกันมันจังบ่เจ็บท้องงัวเฮาจังมีสุขภาพแข็งแรงดี เวลามันขับถ่ายมันจังขับถ่ายสะดวก ถ่ายที่เฮาสิเลาะในมื้อนี้ที่จริงก็เลาะมาหลายล็อกแล้วพี่น้องแต่ว่าบางล็อกก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะบางล็อกก็จะบ่ได้ถ่ายเพราะว่าอีหยัง <laughs> คุมเฝ้าให้มันแล้วยานฝนฟ้าสิมาพี่น้อง ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งนี่ก็คือล็อกนี่แม่นเฮาใส่งัวอยู่หกสิบโตวนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของฟาร์มแกะในฟาร์มแกะฟาร์มงัวในประเทศอังกฤษเนาะถ้าใครมีคำถามหรือมีความสนใจว่าเอออยากรู้เกี่ยวกับงัวเกี่ยวกับแกะตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้พี่น้องตัวใดที่ข่อยพอฮู้ข่อยก็สิมาตอบเนาะตัวใดที่ข่อยบ่ฮู้เนาะก็อาจจะไปถามพ่อแฟนนะแล้วก็จะมาเล่าสู่ทุกคนได้ฟังเนาะว่าวิธีการเลี้ยงงัวเขาเจ้าใส่อีหยังแหน่หญ้าแนวใดเนาะการกินการอยาก วิธีดูแล ถ้าฮู้ก็สิมาตอบทุกคน ก็จะประมาณนี้บรรยากาศพี่น้อง อากาศก็โอเคได้พี่น้อง ก็คือเศร้าองศาบัญหาก็คือมีหมอกเต็มเศร้าองศาเลยพี่น้องยังมีหมอก แต่ว่าบ่ลมพี่น้องบ่ลมแล้วก็หนาวอยู่สำหรับข่อยแต่สำหรับคนอื่นเขาจะบ่หนาวคือแฟนข่อยแล้วก็บ่ได้หนาวแล้วธรรมดาปกติแล้วว่ะแต่ละมื้อช่วงหน้าหนาวแห้งหนาวกว่านี้แม่พี่น้องมาย่างเข้ามาหาเฮาได้ มันบ่ได้ย้านได้เนี่ยนี่เป็นลูกงัวอายุห้าเดือนพี่น้องพวกนี้ละแม่นอายุห้าเดือน หน้าตาเพิ่นพี่น้อง ขาวหน้าขาวโตดำบรรยากาศ นี่ก็คือ เห็นป่ะพี่น้องอะไรเป็น neighborhood neighborhood farm แต่ว่ามันหมอกลงเนาะมันก็เลยบ่เห็น บรรยากาศก็ครึมครึมฟ้าครึมฝนพี่น้อง อันโตสีสีสีอะไรนะพี่น้องเกิดมาอย่างสีสีเหลืองเหมือนสีสีบาวพี่น้องคืองัวบ้านเฮาเลยเนาะอันนั้นละเป็นเป็นงัวสายพันธุ์ลามาซาน เป็นลามาซาน ส่วนตัวสีดำที่ทุกคนเห็นตัวนี้ละเป็นอาบดีนแองกุส มันสิมีอาบดีนแองกุสจูฟาร์มมันสิมีอาบดีนแองกุสลาลามาซาน กาลาเว แล้วก็แฮร์รี่ฟุชคุณพี่น้อง เพิ่นพากันย่างมาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันพี่น้อง โอ้ยแม่จาหมูเจ้าละบ่ย่านคนจักดีเลยพี่น้อง อันนั้นแหละแม่นตัวเทิกเห็นปะนอนอยู่ผุนตัวบางไงตัวเทิกที่เฮาเซาเขาจะมาพี่น้องอยู่ฟาร์มนี่บ่มีตัวเทิกเนาะเซาตัวเทิกเขาจะมาตัวบางไงใส่มันนอนพี่น้องเพิ่นนอนเพิ่นได้กระแนบหนามาพี่ได้พี่น้องนี่เด้ตัวเทิกเซาเขาจะมาสองเดือน ชื่อเพิ่นถ้ายูวินเท่านั้นเท่าตัวเทิกนี่ ถ้ายูวินเห็นไหมพี่น้องนี่ดิมันมาเลาะเบิ่ง <laughs> แต่ละเทื่อบางเทื่อข่อยเหงาๆเนาะข่อยก็ขี่รถออกมาหลิ้นนะข่อยก็งัวมันก็มาแนมเบิ่งหน้าข่อยก็ย่อหลิ้นกับงัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลามันเหงาเวลาเวลาข่อยเหงาคิดฮอดบ้านข่อยก็มาหลิ้นกับพวกงัวนี่แหละพี่น้องบางเทื่อข่อยก็มาหลิ้นกับแกะนี่แหละพี่น้องบรรยากาศสำหรับใครที่มีคำถามมีหยังก็คอมเมนต์มาถามมาทักทายสบายดีกันได้พี่น้องขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้านี่ก็คือภารกิจทัวร์ฟาร์มงัวในทุกๆวันแต่ว่ามื้อนี้พิเศษแด่น้อยหนึ่งก็คืออากาศ
นี่ก็คือภารกิจในการลาดตระเวนเบิ่งงัวเบิ่งแกะในทุกๆเช้าเนาะแต่ละเช้าแต่ละมื้อต้องได้เลาะเลาะเบิ่งแต่ละล็อกแต่ละโซนแล้วก็นับไปนำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สำหรับใครที่มีคอมเมนต์อีหยังก็สามารถทักทายสบายดีเข้ามาปรึกษาหารือหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อ
อากาศ